สายสุขภาพนี่เป็นกาแฟดำ
กาแฟดำ
Black Coffee
ร้านเรียกว่ากาแฟดำเพราะว่า
ใช่
การดื่มน้ำตาลเนี่ยเขาก็ คือคนแก่จะทานขมเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
ถูก
กิน
วันหนึ่งกี่แก้วคะท่านนะคะ
<coughs> ก็แล้วแต่ถ้าพี่น้องเอาให้ก็กินอย่างเดียวว่า
ตาค้างมีอาการตาค้างไหมคะ
ไม่อยาก มีไม่อยากขัดศรัทธา ถ้าขัดศรัทธามันก็ไม่ดี
ไปมากสุดกี่แก้วคะ
ก็โอ้5 แก้ว
ห้าแก้ว
แต่ดูไม่กินหวานนะ
ไม่ทานหวานครับ
อ๋อดี
แบบนี้ตาแข็งเลย
ตาหวานอยู่แล้ว
ตาแข็งครับ
ตาหวานอยู่แล้ว
ไม่ต้องทานถ้าไม่กินนอนไม่หลับครับ
โอ้
อ้าวติดนี่นา
ครับติดครับ พี่น้องเอาให้เราก็ต้องทานถ้าไม่ทานแล้วขาดศรัทธาเนี่ย
เออจะเสียน้ำใจ
เขาจะเสียน้ำใจที่เขามาอย่างนี้เหมือนกันเขายกมา
นี่กินกาแฟดำดื่มกาแฟดำอเมริกาโน่ใช่ไหมครับ
ครับอเมริกาโน่ร้อน มัน
ร้อนด้วย
จะไม่หวานแต่ไม่เลี่ยนครับ
ร้อน
อันนี้ได้โฆษณาให้ร้านนี้ร้านนี้ มีความสุขครับ ชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อแผ่นดิน